สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะทุกคนค่ะ วันนี้เราจะออกเดินทางไปที่บ้านโพนใหญ่นะทุกคนคะอยู่อ่าอยู่อำเภอเชียงยืนอำเภอเชียงยืนนะคะ ทุกคนค่ะมื้อนี้สิไปอ่าที่ว่าเป็นบ้านกับบ่แม่นอ่าเป็นเขาเอิ้นไดคือมึง
เอ้
เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ แต่ว่าบ่แม่นวัดหนูจะสิเอิ้นมันจั่งใดอะเพิ่นเอิ้นจั่งใดฮึ
จักก็เอิ้นจั่งซี้แหละ
หนูก็เอิ้นเจ้าแม่กวนอิมนี่ล่ะ จะไปหาเจ้าแม่กวนอิมนะคะจะไปไหว้ไปอันนี้เพิ่นเพราะว่าเมื่ออ่าวันที่ยี่สิบมกราหนูไปกับน้าแอรอบนึงบัดทีนี้หนูไปแล้วปึ๊บมันมีความรู้สึกว่าอยากไปอีกอยากไปอีกดู๋ดู๋จั่งซี้นะบัดทีนี้หนูก็เลยคิดในใจว่าคันคอลลาเจนขายเบิดมื้อเดียวไปหาเพิ่นกันนะไปไหว้เพิ่นกันนะอิหยังประมาณนี้นะจ้าบัดทีนี้คอลลาเจนก็เบิดอีหลีบัดทีนี้ก็เลยว่าอ่าจะเดินทางไปหาเพิ่นมื้อนี้มาอิหยังเขาเอิ้นหยังมื้อนี้หนูมาสารคามพอดีบัดทีนี้ก็เลยว่าสิไปหาเพิ่นว่าจะเข้าไปหาเพิ่นมื้อนี้ก็มีธุระไปหลายอย่างแรงมื้อนี้ว่าจะไปวัดอีกวัดหนึ่งอ่าไปวัดป่าวังน้ำเย็นแล้วก็เดี๋ยวจะเอาอ่าดีเซลไปอาบน้ำแล้วก็ไปคลินิกไปคลินิกนะคะทุกคนคะคลินิกลักษณะนี่นะเบิ่งหน้าหนูเป็นสิวเอาดีเซลไปอาบน้ำนะคะเซลดีเซลเซลเซลมิชิลีเมื่อวานบอกดีเซลสั่งวีรกรรมหลายแฮงจ้ะเมื่อวานสั่งวีรกรรมหลายแฮงเมื่อวานมาฮอดนี่ปึ๊บก็ไปติดกาวดักแมงวันบัดทีนี้หนูก็เลยอั่นมันพอดีมันมีออยล์บัดทีนี้ก็เลยเอาออยล์ใส่ให้เอาออยล์ใส่แล้วก็เอาอั่นกาวออกบัดทีนี้กาวออกเบิดแล้วปึ๊บอาบน้ำให้ออยล์บ่ออกบัดทีนี้ <laughs> กาวกาวดักแมงวันออกแล้วออยล์บ่ออกบัดทีนี้หนูก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอาไปคลินิกอ่าไอ้รักษาสัตว์ให้เขาอ่าอาบน้ำออกให้ให้เขาเจ้าอาบน้ำให้มันจั่งสิสะอาดจั่งซี้นะจ๊ะเพราะว่าเขาเขาเจ้าอาจสิมีเครื่องมือแนวนี้ครบแต่ว่าหนูกับโมจิอาบน้ำก็สิทุลักทุเลจักหน่อยแล่นอ้อมห้องน้ำอยู่เพราะว่ามันนั่นแมวมันขวดนะจ้ะก็แล่นอ้อมห้องน้ำอยู่ก็เลยว่าจะเอาไปคลินิกให้เพิ่นอาบให้จั่งสิง่ายเดี๋ยวจะเอานี่ไปถิ้มไว้คลินิกให้หมออาบน้ำให้แล้วก็เดี๋ยวหนูก็สิไปวัดโอ๊ยไปวัดพุ่นน่ะไปอ่าเจ้าแม่กวนอิมแล้วเราจะกลับมารับวันนี้ก็มีธุระไปหลายอย่างนะทุกคนค่ะหนูก็เป็นพลขับเองเรียบร้อยขี่รถขับรถซุมื้อนี้เริ่มท้อแท้แล้ว <laughs> ขี่รถดูหลายเริ่มเมื่อยแล้วโอเคค่ะทุกคนค่ะจะถ่ายให้ชมนะคะโอ้ยทุกคนคะมาฮอดแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่เปิดว่าซั่นเพิ่นบอกว่าอ่ามื้ออื่นจั่งสิเปิดปกติมื้อนี้วันพระเพิ่นปิดพะนะเพิ่นว่าปิดวันที่หนึ่งแต่วันพระสรุปแล้ว <laughs> ได้กลับบ้านซื่อๆมาถึงเชียงยืนแต่กลับบ้านเฉยๆนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวกลับไปอาบดีเซลแล้วก็อ่าจะได้เอาพี่เวียงตัวนี้
มื้อใด
ครับ
สิบสามเมษา
อ่าแล้วก็จะได้ไปอ่าสารคามต่อ วันนี้น่าจะขับรถประมาณสองร้อยโลได้ ร่วมไปกลับ โอ้ยเสียดายค่ะ เพิ่นปิดนะ ลูกก็บอกว่าเพิ่นปิดมื้อวันพระ โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ออกจากคลินิกแล้วนะคะทุกคนค่ะออกจากคลินิกแล้วเรียบร้อยอ่าหมอ กดสิวให้นะคะแล้วก็เฮ็ดเลเซอร์แล้วก็ อ่า ฉีดสิวนะคะทุกคนค่ะตอนนี้ก็ สิวก็โอเคเลยว่าเออโอเคกว่าเก่าแล้วเพียงแค่ยังแค่รอยสิวแล้วก็มีสิวอีกนิดหน่อยก็กำลังหายแล้วนะคะตอนนี้ก็ออกมาแล้ว ได้เสื้อผ้าพร้อม <laughs> ได้เสื้อผ้ามาสองถุงนะคะ ได้เสื้อผ้ามาสองถุงใหญ่นะคะทุกคนค่ะไว้อ่าสำหรับไปถ่ายคอลลาเจนนะคะได้จะไปถ่ายรูปคู่กับคอลลาเจน ถ่ายรูปคู่กับคอลลาเจนนะคะก็เลยซื้อเสื้อผ้ามาเพื่อที่จะไปถ่ายนะคะแต่ว่ายังมีที่บ่ทันได้แบบ มันเป็นชุดที่ยังบ่ทันได้ถือใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์สินะแต่ก็เลยเดี๋ยวจะไปหาเบิ่งอีก หรือว่าอาจจะไปเช่านะคะทุกคนค่ะอาจจะไปเช่าชุดมาสำหรับถ่ายถ่ายรูปกับคอลลาเจนเดี๋ยวรอชมกันนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าน่าจะถ่ายแน่นอนนะคะซื้อเสื้อผ้ามาแล้ว อันนี้น่าจะถ่ายแบบชุดธรรมดาธรรมดานะคะ ส่วนชุดที่แบบถ่ายแบบจริงๆจังๆอาจจะได้ไปเช่าหนูคิดว่าเพราะว่ามันอาจจะบ่มีขายอาจจะมีไปเช่าหรือว่าต้องสั่งตัดเอาจังซี้นะจ้ะ เดี๋ยวค่อยจะไปหาดูอีกทีนะคะตอนนี้ก็สั่งของกลับบ้านอยู่นะคะทุกคนค่ะสั่งอ่าพิซซ่ากับ เค เอฟ ซี กลับไปกินบ้านเพราะว่าหิวข้าว พากันหิวข้าวแล้ววันนี้ไปอ่าเจ้าแม่กวนอิมก็ปิดนะคะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพระเพิ่นก็เลยปิด ก็เลยไม่ได้ไปนะคะเดี๋ยวตรงนี้อ่า ตอนนี้คือเดี๋ยวรอนั่งกินแล้วก็จะกลับบ้านกลับบ้านมาแพ็คของให้ลูกค้านะคะเมื่อวานนี้ฝนตกก็เลยไม่ได้แพ็ค เมื่อวานฝนตกก็เลยไม่ได้แพ็คของนะคะ ได้แล้วทุกคนคะได้กิน เค เอฟ ซี แล้วเรียบร้อยเหลือพิซซ่านะคะรออีกประมาณสิบนาทีนะคะจังหวัดนี้เสี่ยงเหงานอนจะเป็นยังไงนะ เจเจครับ เจเจล โอ้ยอีกูว่าเขียนกูไร้มืออยู่แล้วนี่ <laughs> อันนี้เซลมาอาบน้ำนะคะทุกคนคะนี่
หอมจังเลย
เจเจหอมไหมหิวข้าวหรือยัง หิวไหมครับ เดี๋ยวแม่ใส่กระเป๋ามานะแต่เพราะว่าเอาไว้ที่รถบ่ได้อันมันสิหายใจบ่ออกก็เลยหิ้วใส่กระเป๋ามานำ หิ้วเข้ามาในห้างนำ มีแต่คนย่างมาหยอก อันโมจิกับคนไทยโมจิว่ามีแต่คนย่างมาหยอกว่าซั่น แบบหู
เขาเจ้าเนี่ยบ่เห็นเลยนี่เขาเจ้าบ่ฮู้ เขาเจ้าบ่ฮู้ว่ามันอยู่ในนี่ไง
มันสีมันกลมกลืนไปกับอันนี้เลยมันดำไปกัน
เขาเจ้าเรายังมาถามว่ามีแมวไหมมาสั่น
<laughs> มันไม่ได้นะ
มีครับ เจ๊เจ้าอยู่ในนี้
ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนคะนี่ก็กินตอนเที่ยง ได้พิซซ่านะคะแล้วก็ไก่ เค เอฟ ซี
สี่โมงแล้ว
ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงตอนสี่โมงเย็นทุกคนค่ะ เดี๋ยวกินเสร็จก็จะไปทำงานต่อนะคะ ไปแพ็คของต่อ แล้วของส่งให้ลูกค้านะคะ นี่ทุกคนคะภารกิจหลังจากกินข้าวเสร็จนะคะทุกคนคะส่งของ อันนี้ออเดอร์ที่รับไว้นะคะ แต่ว่าบ่ทันได้แพ็คของ เพิ่งแพ็คไปได้สามกล่อง เดี๋ยวตอนนี้รอปราบเอาของลงมาให้นะคะของที่จะแพ็คนี่ทุกคนคะคอลลาเจนทีเดเดนแพ็คคอลลาเจนนะคะทุกคนคะแล้วก็มีกุนเชียงอ่าคอนเฟกแล้วตอนนี้ขายหมดแล้วนะคะ อันนี้คือออเดอร์ที่แพ็คของที่แพ็คนะคะทุกคนคะนี่นี่ของกุนเชียง กุนเชียงนะคะทุกคนหลายแห้ง ตอนนี้เดี๋ยวรอโมจิแล้วก็ปราบลงมานะคะทุกคนคะก็เลยแพ็คของทาแล้วบ้างที่ทานี่เป็นคอนเฟกนะคะ ภารกิจสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะทุกคนคะโอเคค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ อันนี้เป็นคลิปมือหนึ่งนะหนึ่งวันของการที่มาอยู่สารคามนะคะทุกคนค่ะเนี่ยเห็นหลายอย่างแห้งเมื่อเช้านี้ไปอ่ะเจ้าแม่กวนอิมเพิ่นกลับมาอยู่เพิ่นปิดเพิ่นปิดวันพระบัดที่นี่ก็ไปอ่าเอาดีเซลไปอาบน้ำแล้วก็ไปคลินิก แล้วก็ได้ของกลับมากินนะคะ ส่วนวัดอีกวัดหนึ่งว่าจะไปวัดป่าวังน้ำเย็นบ่ได้ไปจ้ะเพราะมันค่ำก่อน มันค่ำก่อนก็เลยบ่ได้ไปเดียวอ่ะมื้อหน้ามื้อหน้าเขาจะไปแล้วก็ก็เลยฝากกลับมาแพ็คของ เพราะว่าของมันเอาไว้หลายมื้อแล้วนะแต่เพราะว่ามันมีของเอ่อมีน้ำพริกกากหมูที่เข้าเจ้าอ่าส่งมาสารคามบัดที่นี่หนูของซุมหนึงก็อยู่บ้านบัดที่นี่หนูต้องขอบของอยู่บ้านมาแพ็คอยู่นี่มันก็เลยอ่าใช้เวลาหลายมื้อที่อาจารย์เพิ่งจะได้มาแพ็คก็เลยฟ้าวแพ็คฟ้าวหยังให้ฟ้าวส่งให้มันแล้วมื้อวานนี้ก็ว่าสิแพ็คแต่ว่าฝนตกก็บ่ได้แพ็คมื้อนี้ก็เลยตัดสินใจแพ็คโอ้เอาล่ะไป
อาบแล้ว
<laughs> ให้ผู้ส่งของปลาอ่อนน้ำพริกกากหมูมาให้จ้าแล้วก็จะแพ็คของต่อ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบายนะคะ